ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมากๆที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ ไลน์ ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต เพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐานอุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบาง ต้องการความอบอุ่น กำลังใจ และคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบ ทั้งโอ และชี้แนะ ค่อยๆประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิด ทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ คุณผู้ชมคะ ความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอ ไม่ใช่นิสัยดัดจริต และไม่ใช่จุดอ่อนที่ต้องกำจัดไปจากชีวิต ตรงกันข้าม ทุกคนควรมีความอ่อนโยนต่อคนใกล้ชิดและผู้อื่น อย่าเขินอายที่จะแสดงความอ่อนโยน เพราะความอ่อนโยนเป็นยาวิเศษที่บำบัดรักษาเยียวยาใจ ฟื้นฟูชีวิตคนได้อย่างอัศจรรย์ กรุณาอย่าฟูมฟักสะสมความก้าวร้าว เพราะความก้าวร้าวคืออาวุธที่ทำร้ายคนอื่นและตัวเอง อาจารย์ขอมอบความอ่อนโยนให้กับทุกคน เปรียบดังสายน้ำลำธารเล็กๆ เย็นฉ่ำชุ่มชื่นใจ ค่อยๆ เอื่อยไหลลัดเลาะไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุด ในตอนนี้ถ้าชีวิตคุณไม่มีความทุกข์ร้อนใดๆ ก็คงมองข้ามและไม่เห็นค่าลำธารสายนี้ แต่หากวันหนึ่งชีวิตคุณเผชิญความเลวร้าย ไม่มีใครเข้าใจคุณและไม่เหลือใคร ขอให้นึกถึงลำธารน้อยๆสายนี้ เสียงอาจารย์จะคอยเป็นเพื่อนคุณผู้ชมในยามขับรถหรือทำงานบ้าน งานอดิเรก หรือในช่วงก่อนนอน ก็จะมีอาจารย์เป็นเพื่อน คอยปลอบใจให้กำลังใจ เสียงอาจารย์จะกล่อมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกว่าคุณจะหลับในคืนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ราศีพฤษภสบายดีไหมคะ ราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายนค่ะ สำหรับราศีพฤษภที่เพิ่งชมคลิปวิดีโอเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะคะ แต่ไหนแต่ไรมาคลิปวิดีโอราศีพฤษภมียอดวิวน้อยที่สุดในบรรดา สิบสอง ราศีค่ะ อาจารย์เข้าใจว่าเหล่าประชากรชาวราศีพฤษภโชคดี มีความสุขสมหวังในความรักมากกว่าราศีอื่นๆ และเอาใจช่วยชาวราศีพฤษภให้มีความสุขตลอดไป แต่เดือนกันยายนปี หกสาม นี้ปรากฏว่าคลิปวิดีโอราศีพฤษภมียอดวิวสูงเป็นอันดับสอง รองจากราศีกุมแชมป์ตลอดกาล ปรากฏการณ์นี้ทำให้อาจารย์ประหลาดใจมาก และก็มีราศีพฤษภติดต่อมาปรึกษาส่วนตัวมากด้วยค่ะ เคยมีผู้ชมบ่นกับอาจารย์ว่า อาจารย์ครับ เวลาทุกข์ใจเรื่องความรักเนี่ย ทำงานทำการไม่ได้เลยครับ บางคนก็บ่นอีกว่า อาจารย์คะ น้ำหนักหนูลดลง สิบ กิโล กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยค่ะ โถ น่าเห็นใจนะคะ เอาล่ะทุกคน วันนี้เราได้โคจรมาพบกันผ่าน YouTube เมื่อเราได้รู้จักกันแล้ว ต่อแต่นี้ไป ทุกคนจะมีอาจารย์เปรมเป็นเพื่อน คอยปลอบใจให้กำลังใจ และเข้าใจคุณเสมอนะคะ เรามาดูไพ่โรแมนติกทาโรต์ประจำเดือนตุลาคมของราศีพฤษภได้แก่ Four of Swords, The Star, Queen of Swords, Judgment, Knight of Swords, Six of Pentacles, Two of Wands, Three of Cups, Eight of Swords, King of Swords and the Wheel ไพ่ทั้งหมดนี้จะมาบอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภว่า ทุกวันนี้ราศีพฤษภบางคนดำรงชีวิตอยู่โดยถือคติพจน์ว่าใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวในการมีปฏิสัมพันธ์กับคนรัก ทำแบบนี้คุณคิดว่ามันดีที่สุดแล้ว ในเมื่ออารมณ์ของคนรักเหมือนพายุทอร์นาโด มีอานุภาพการทำลายล้าง รุนแรง พร้อมจะพัดทุกอย่างที่ขวางให้พังพินาศราบเป็นหน้ากอง คุณก็อย่าไปขวางเขา ปล่อยเขาให้มีอิสระเต็มที่ เขาอยากทำอะไรก็ทำ อยากพูดอะไรก็พูด คุณเป็นฝ่ายเงียบและทำใจ เพื่อประคับประคองความสัมพันธ์ให้เดินหน้าต่อไป ราศีพฤษภบางคนพยายาม สวดมนต์นั่งสมาธิ ฝึกจิตให้เข้มแข็งอยู่เสมอค่ะ ขนาดว่าราศีพฤษภพยายามฝึกจิตให้เข้มแข็งแล้ว แต่ดูท่าคนรักเกเรหนักเอาการนะคะ เขาช่างขยันสร้างเรื่องให้คุณปวดเศียรเวียนเกล้าอยู่บ่อยๆ บางเรื่องคุณก็พยายามมองข้าม ไม่ถือสาหาความ พยายามตีกรอบปัญหาไม่ให้เกิดเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต แต่บางเรื่องก็สุดจะทนจริงๆ ใจอยากจะด่าให้สำนึก อยากจัดการลงดาบปราบพยศให้หลาบจำบ้าง แต่สุดท้ายคุณทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ คุณต้องเป็นฝ่ายข่มใจข่มอารมณ์ และทำความเข้าใจกับพฤติกรรมแย่ๆของคนรัก เพื่อเรียนรู้ความเป็นตัวตนท่าแท้ของเขาให้ลึกมากที่สุด เท่าที่จะทำได้ เพื่อให้ตัวเองบรรลุในวิบากกรรมความรักครั้งนี้ อาการเช่นนี้ราศีพฤษภคะ ควรตระหนักเรื่องจิตวิทยาบ้างนะคะ ในเวลานี้ควรพิจารณาอุปนิสัยใจคอและพฤติกรรมคนรัก ดูว่าอาการที่เขาแสดงออกใกล้เคียงกับปัญหาสุขภาพจิตอะไรบ้าง เช่น Narcissistic หลงตัวเอง บ้าอำนาจ จอมบงการ ไม่ฟังใคร ขี้อวดบ้ายอ Panic ตระหนกตื่นกลัว ต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดโดยไม่มีเหตุผล Paranoid ความหวาดระแวงผู้อื่นอย่างไร้เหตุผล ไม่ไว้ใจใครเกินเหตุ ไบโพล่า มีอารมณ์เปลี่ยนแปลงไปมาสองอารมณ์ที่ต่างกันสุดขั้ว ระหว่างอารมณ์ซึมเศร้า สลับกับอารมณ์ดีมากกว่าปกติ เช่น เดือนก่อนซึมเศร้า นอนทั้งวัน ขังตัวเองอยู่ในห้องไม่สนโลก แต่พอเดือนนี้ไฮเปอร์คึกคัก ราวกับม้าดีด นอนไม่หลับ อยู่ไม่ติดบ้าน หาเรื่องออกบ้านทุกวัน ฮิสทีเรีย ไม่ใช่บ้าผู้ชายนะคะ อย่าเข้าใจผิด แต่เป็นอาการของคนขาดความอบอุ่น ขาดความรักในวัยเด็ก จึงเรียกร้องความสนใจ ขี้อิจฉา อาการนี้เป็นไปได้ทั้งชายและหญิง และยังมีอีกหลายโรคค่ะ ขอให้คุณโฟกัสในเรื่องจิตวิทยาก่อน อย่าพุ่งประเด็นดูดวงอย่างเดียวค่ะ ซึ่งถ้าเขามีอาการใกล้เคียงที่อาจารย์ยกตัวอย่างนี้ ก็ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องเฝ้าระวังสุขภาพจิตตัวเองด้วยค่ะ เพราะคุณตกอยู่ในสภาวะถูกกดดันทางจิตใจอย่างรุนแรง ไพ่โรแมนติกทาโรต์บอกว่า คุณรู้สึกว่าทุกวันนี้มีเขาก็เหมือนไม่มี หัวใจคุณหนาวเหน็บเหลือเกิน เหมือนคนไร้ค่าไม่มีความหมายในชีวิตเขา แต่คุณก็พยายามแบ่งรับแบ่งสู้กับความทุกข์ ถ้าราศีพฤษภคิดมาก อาจส่งผลให้มีปัญหาทางสุขภาพจิต ป่วยเป็นโรค depression มีอาการซึมเศร้าได้นะคะ ไพ่โรแมนติกทาโรต์พูดถึงปมปัญหาลึกลงไปในความสัมพันธ์ว่า ขอให้ราศีพฤษภวางเรื่องการนอกใจ รักสามเส้ามือที่สามลงก่อน มาฟังเรื่องนี้ค่ะ พอพูดถึงปมปัญหาเชิงลึก คราวนี้อาจารย์จำเป็นต้องพูดถึงจิตวิทยาในเรื่อง Toxic Relationships ถ้าราศีพฤษภคนใด เมื่อคุณพิจารณาอุปนิสัยใจคอ และพฤติกรรมคนรักอย่างถ่องแท้ จนเข้าใจแล้วว่าบางทีคนรักอาจมีปัญหาสุขภาพจิตจริงๆ ราศีพฤษภอาจเข้าข่ายปัญหาที่เรียกว่า Toxic Relationships รักเป็นพิษ หมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคน มีคนใดคนหนึ่งต้องมารองรับอาการของพฤติกรรมดักไซด์ด้านมืดของคนรักอย่างทุกข์ทรมานเหมือนตกนรก ราศีพฤษภบางคนต้องทนทุกข์กับพฤติกรรมเลวร้ายของคนรัก เช่น หยาบคาย ก้าวร้าว กดขี่ข่มเหง เอารัดเอาเปรียบ ควบคุมบงการ ดุจดังเป็นทาสของเขา อันว่าพฤติกรรมดักไซด์ด้านมืดของมนุษย์นั้น เกิดจากพื้นฐานการเลี้ยงดูของครอบครัว และสภาพแวดล้อมสังคมที่เติบโตมา และถ้าเข้าขั้นมีปัญหาสุขภาพจิต อาการของโรคทางสุขภาพจิต สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมอีกด้วย ส่วนใหญ่พฤติกรรมด้านมืดนี้ อาจติดตัวไปจนวันตาย มันอาจจะสายเกินไปแล้ว ถ้าคุณคิดจะเปลี่ยนแปลงนิสัยเขา และถ้ามีเรื่องการนอกใจมีมือที่สาม แน่นอนคุณจะเจ็บปวดทุกข์ทรมานกับปัญหาซ้ำซ้อนเลยค่ะ สรุปความรักความสัมพันธ์ของราศีพฤษภ ถึงเวลาแล้วที่ราศีพฤษภต้องรวบรวมสติแล้วอยู่กับตัวเอง ถามใจตัวเองตกผลึกให้ได้ว่าจะเอายังไง ถ้าคุณรักและผูกพันกับเขามาก ชีวิตนี้อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขา รับไม่ได้ถ้าต้องเลิกกัน งั้นคุณต้องยอม ยอมสูญเสียสิ่งสำคัญในชีวิตเพื่อแลกให้เขาอยู่ในชีวิตคุณต่อไป ลองคิดดูซิว่าอะไรคือสิ่งสำคัญในชีวิตที่คุณจะต้องเอาไปแลกกับเขา ส่วนใหญ่แล้วร้อยทั้งร้อย มันก็คือศักดิ์ศรีความเป็นตัวตน พูดง่ายๆ ในการใช้ชีวิตอยู่กับเขา คุณอย่ามีตัวตน อย่ามีความคิด อย่าทันเขา ปล่อยให้เขาอยู่เหนือคุณ มิหนำซ้ำ คุณต้องคอย support ช่วยเหลือเกื้อกูล ให้ความสุขเขาด้วยค่ะ พอได้ฟังแบบนี้ เชื่อว่าราศีพฤษภโอดควรเป็นแถวๆเลยว่า โอ้ย แบบนี้เขาเรียกว่า คู่เวรคู่กรรมกันชัดๆเลยค่ะอาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์เปิดไพ่ Oracle The Romance Angels เพื่อรับคำแนะนำจากเทพคิวปิด เทพแห่งความรักนะคะ สุดท้ายเทพคิวปิดเทพแห่งความรัก มาแนะนำราศีพฤษภว่า Soulmate นั่นไง งานเข้าแล้วราศีพฤษภ ถึงว่าเดือนกันยายนคลิปวิดีโอราศีพฤษภมียอดวิวสูง อาจารย์จะบอกว่าราศีกุมมียอดวิวสูงที่สุดในบรรดา สิบสอง ราศี ผูกขาดตำแหน่งแชมป์นานเกือบ สาม ปีจนถึงวันนี้ค่ะ สาเหตุเพราะราศีกุมได้ไพ่ soulmate นี่แหละค่ะ เรื่องราวความรัก ดราม่า ชนิดที่เรียกว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร ใครไม่เจอกับตัวไม่มีวันประเมินความทุกข์ได้หรอก ต้องให้เจอด้วยตัวเองก่อนถึงจะรู้ซึ้งว่าเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปคนรัก หรือมาในรูปสามี หรือมาในรูปภรรยา คราวนี้ราศีพฤษภได้ไพ่ soulmate เช่นเดียวกับราศีกุม ก็เทียบเท่า ราศีพฤษภเดินวัดรอยเท้าราศีกุมแล้ว ว่างๆไปส่องดูคลิปวิดีโอราศีกุมนะคะ ความสัมพันธ์ในรูปแบบ soulmate หมายถึง คู่รัก มีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง ถ้ามองในด้านบวก ทั้งคู่จะรู้สึกมีความคุ้นเคยกันอย่างประหลาด ราวกับว่า เหมือนรู้จักกันตั้งแต่ชาติปางไหน อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ มันรู้สึกอยู่ข้างในลึกๆ เป็นความรักสุดแสนโรแมนติก เหมือนละคร แต่มองในด้านลบ ก็เพราะมีความคุ้นเคยกัน สนิทใจไว้วางใจกันมาก จนลืมให้เกียรติกัน พลั้งเผลอแสดงพฤติกรรม dark side ด้านมืด ทำร้ายคนรักขาดการสำนึกผิด แน่นอนคนถูกกระทำก็จะทุกข์ทรมาน เหมือนตายทั้งเป็น แต่ถึงกระนั้นก็ยังรัก และไม่คิดจะทำร้ายกลับคืน ขอเพียงแค่อยากให้คนรักสำนึกผิดได้ กับตัวกับใจก็พอ แต่มันยากมากค่ะ หากราศีพฤษภคนใดตกอยู่ในสภาพรักเป็นพิษ Toxic Relationships ควรศึกษาจิตวิทยา เพื่อทำความเข้าใจความสัมพันธ์ หาทางแก้ไขปัญหาในการดำรงชีวิตจริง อย่าไปงมงาย อย่าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องไสยศาสตร์นะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่เคยมาปรึกษาส่วนตัว คุณได้เข้าใจหลักการทำงานอาจารย์แล้วว่า ในชั่วโมงการปรึกษาอาจารย์เน้นจิตวิทยา เพื่อชี้แนะในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ตุลาคมนี้คลิปวิดีโอราศีพฤษภยาวมาก และคลิปอาจจะยาวกว่าแชมป์ราศีกุมเสียด้วยซ้ำไป ถือว่าเป็นการรับน้องใหม่ เป็นเด็กหน้าห้อง ร่วมกับรุ่นพี่ราศีกุมก็แล้วกันนะคะ เอาละราศีพฤษภ แล้วเราจะมาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้าพฤศจิกายน เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรต่อไป เราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะ ขอขอบคุณชาวราศีพฤษภที่ให้ความสนใจ ติดต่อมาปรึกษาส่วนตัว อาจารย์ดีใจมากที่ได้รู้จัก ได้พูดคุยกับคุณผู้ชมทุกคนน่ารักมากค่ะ